สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมช่องคนไทโคกกาลจักรครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โคกหนองนาโมเดลนำร่อง ของอำเภอกุดชุมนะครับ ซึ่งเป็นโครงการเพิ่มเติมนะครับพี่น้อง ประมาณสามไร่นี่แหละครับพี่น้องครับ นะฮะวันนี้สิพาพี่น้องมาเลาะเบิงสวนโคกหนองนาเพิ่นนะครับพี่น้องนะครับ เพิ่นขุดบ่อสองบ่อนะครับกว้างเติบอยู่นะครับผมเพิ่งขุดได้ประมาณสักสองเดือนสามเดือนที่ผ่านมานี่แหละครับผมนะครับ ว่าเพิ่นมีปลูกต้นไม้อีหยังแน่นะครับ บริเวณขอบคูสาเพิ่นนะฮะพี่น้องสิได้เห็นหญ้าแฝกนะครับผมหญ้าแฝกนะครับกำลังงามนะครับ เพิ่นปลูกไว้บริเวณขอบสานะครับ เพื่อเป็นการป้องกันการพังทลายอดีตบนคูสาเพิ่นนะครับ เพิ่นปลูกพืชผักสวนครัวนะครับนะฮะปลูกไว้ถ้ากินนะครับพี่น้องส่วนมากก็สิเป็นพืชผักอินทรีย์เบิดแล้วครับ อยู่ในบริเวณนี้นะครับผมนะฮะพาพี่น้องย่างเลาะเบิงคูสานะครับ พี่น้องก็สิเห็นหญ้าแฝกนะฮะอันนี้ของแถมเพิ่นดอก <laughs> ต้นปอเทืองนะครับ ดอกออกมาสีเหลืองๆนะครับ พี่น้อง <laughs> นะครับ อันนี้เป็นอ่าอ้อยคั้นน้ำนะครับผมนะฮะในโครงการโคกหนองนาอาจจะมีอ้อยคั้นน้ำนะครับ มีกล้วยหอมทองนะครับ เป็นเป็นพืชในโครงการเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพิ่นก็มาซอยกันปลูก มีการเอามือลงสามัคคีนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งอ้อยคั้นน้ำนะครับลำบักใหญ่เลยนะครับแต่มันซ่อนหลายนะ <laughs> อันนี้คือระบบน้ำเพิ่นนะครับเพิ่นอาจจะเฮ็ดบ่อไว้เป็นบล็อกบอกปูนเนาะพี่น้องครับนะฮะเพื่อเอามาลดนี่ละพืชผักสวนครัวเพิ่นนะครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆก็แล้วกันนะครับ ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ให้ผู้ข่าวหมวดวุฒิหรือคนไทโคกนะครับพาพี่น้องมาเลาะเบิงสวนโคกหนองนาซึ่งเป็นโคกหนองนาโมเดลนำร่องเพิ่มเติมของอำเภอกุดชุมนะครับผม เพิ่งเฮ็ดได้ขุดได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนนี่แหละพี่น้องนะครับ กะยังบ่ทันได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างปานใดเนาะพี่น้องเนาะต้นไม้ก็ยังบ่ทันได้เห็นปานใดนะครับ แต่ว่าเพิ่นมีระบบการปลูกหญ้าแฝกในการป้องกันการพังทลายของหน้าดินของบริเวณคูสานะครับผมนะฮะบ่พังนะครับคูสาเพิ่นบ่พังนะครับ อันนี้คือหญ้าแฝกนะครับ เพิ่นปลูกไว้กำลังงามนะครับพี่น้องพาพี่น้องเลาะเบิ่งสวนมื้อนี้ <laughs> กลับมาจากสอนเด็กน้อยนะครับเออก็มาแวะชมสวนโคกหนองนานะครับผมมื้อนี้ไปสอนเด็กน้อยอยู่โรงเรียน <laughs> นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกเสียงทุกสายกันแล้วกันเนาะนะครับ ที่เป็นกำลังแรงใจให้กันมาโดยตลอดนะครับ ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งนะครับ อันนี้เป็นอ่าคอกไก่เพิ่นได้พี่น้องนะครับคอกไก่ไข่เพิ่นนะครับเพิ่นเฮ็ดไว้ยื่นลงไปในบ่อน้ำนะครับเพื่อไก่ขี่ลงไปก็ให้ปลากินน้ำนะฮะ <laughs> เป็นการลดต้นทุนอีกแบบหนึ่งนะครับผมไก่ไข่เพิ่นนะครับนะฮะอันนี้อีกมุมมุมหนึ่งนะครับก็สิมีเห็นต้นปาล์มนะครับผมซึ่งเพิ่นปลูกอยู่ก่อนแล้วนะครับต้นปาล์มต้นกล้วยนะฮะอ้อยคั้นน้ำนะครับงามงามพี่น้องตอนซ่อนหลายนะครับหลายลำนะ <laughs> ขอบคุณพี่น้องหลายๆกันแล้วกันนะครับที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ผู้ข่าวหมวดวุฒิหรือคนไทโคกนะครับพาพี่น้องมาเลาะนะครับมื้อนี้ <laughs> เบิ่งบรรยากาศอยู่โคกหนองนานะครับเป็นบรรยากาศบ่ายโมงกว่าๆแล้วครับพี่น้องแดดแอมแซมนะครับผมอันนี้อยู่ใต้ห่มห่มปาล์มนะครับใต้ห่มปาล์มเพิ่นก็สิมีการเลี้ยงแหนแดงนะครับผมเลี้ยงอยู่พื้นดินเลยนะครับปล่อยไปหั่นละนะ <laughs> มันก็สิเต็มพื้นนะครับเขียวๆนี่เห็นแต่แหนแดงนะครับนี่นะครับอันนี้ต้นโกโก้นะครับเพิ่นปลูกไว้กำลังงามนะครับโกโก้นะฮะงามเติบอยู่พี่น้อง ต้นกล้วยหอมทองอันนี้เป็นฝ้ายนะครับ ฝ้ายบ้านๆเฮานี่แหละครับพี่น้องครับ กำลังออกดอก บานแล้วนะฮะ <laughs> นะฮะ ดอกฝ้ายนะครับขาวจากผักเลย นะครับซึ่งหาเบิงกะ หาเบิงยากนั่นแหละครับพี่น้องบ่ค่อยมีนะครับ นะฮะ ขอบคุณพี่น้องก็แล้วกันที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดกระดิ่งให้ผู้ข่าหมดบุตรหรือคนไทโคกนะครับ พาพี่น้องมาเบิงบรรยากาศโคกหนองนา นะครับผม สำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องโชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ